รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ว่าเป็นมหาวิทยาลัยของคนไทย ที่มีมาตรฐานระดับโลก และมีความภาคภูมิใจในระดับโลกมหาวิทยาลัยตั้งปณิธานที่จะเป็น S curve ที่2นะครับหลังจากที่โดดเด่นในระดับโลกในระดับประเทศ ด้านเกษตรอาหารสิ่งแวดล้อม เราทำอย่างเต็มที่นะมีนวัตกรรมมากมาย และเอามาบูรณาการร่วมกันกลายเป็นศาสตร์แห่งแผ่นดิน ก็เป็นศาสตร์ของคนไทย เรากำลังจะยกความรู้ของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคนแล้วก็ยกระดับในเรื่องของนวัตกรรม เพื่อจะเอานวัตกรรมเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก บริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ สมุนไพรไทยนั้นถือว่าไม่ใช่พืชทางเลือกของเกษตรกรไทยนะคะ เนื่องจากความต้องการมีความไม่แน่นอนค่ะ แต่เมื่อทั่วโลกเผชิญกับวิกฤตโรคไวรัสโควิด -19 สมุนไพรไทยอย่างฟ้าทลายโจรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ จึงทำให้มีความต้องการในฟ้าทลายโจรสูงค่ะ วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวของการปลูกพืชสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ที่ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่ หันมาปลูกฟ้าทลายโจรเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ เพื่อเป็นการช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่ยั่งยืนมากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สารสำคัญในฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณ สามารถลดความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่มีอาการไม่หนักได้ อีกทั้งยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน และต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ
งานวิจัยทางด้านการเกษตรของกำแพงแสนหลักๆเลยจะเป็นการวิจัยการเกษตรเพื่อการเกษตร ต่อไปจะเป็นการวิจัยเกษตรเพื่อสุขภาพ ซึ่งสุขภาพในที่นี้ก็จะรวมหมดนะฮะทั้งคนและก็สัตว์ จุดเริ่มต้นของเพื่อสุขภาพที่เราศึกษาตอนนี้ก็คือฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่น่าสนใจ มีการศึกษาผ่านมาเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงในการที่จะช่วย บรรเทาอาการที่เกิดจากโรคไวรัส ก็เลย มีคณะวิจัยเหมือนกันของที่กำแพงแสนนี่นะครับ ที่จะเริ่มศึกษาเนี่ย ตั้งแต่กระบวนการปลูก นะครับ ไปจนถึงพวกสายพันธุ์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงปริมาณสาร ที่ใช้ในทางการแพทย์ว่าเราจะมีวิธีการในการปลูกอย่างไร ดูแลอย่างไร อายุเท่าไหร่ เพื่อให้ได้ปริมาณสารสำคัญตรงนั้นเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด นะครับเพื่อที่จะได้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับอีกส่วนหนึ่งของฟ้าทลายโจรของที่กำแพงแสนนะครับก็คือตอนนี้เราก็เนื่องจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ย จะมีช่วงหนึ่งที่ฟ้าทลายโจรมีการเอามาใช้เพิ่มขึ้นแล้วทางเราเนี่ย ก็คิดว่าเกษตรเพื่อสุขภาพเนี่ย ฟ้าทลายโจรก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่นอกจากคนแล้วเนี่ยมีผลดีกับสัตว์ด้วยในการที่ทำให้ลดความรุนแรงของโรคหรือทำให้สุขภาพไก่แข็งแรงขึ้นซึ่งผลการศึกษาเบื้องต้นออกมาเนี่ย มีแนวโน้ม ที่ไก่จะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น รวมถึงผลผลิตที่เพิ่มขึ้นซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวคงจะได้รับชมกันงานที่อาจารย์เขาศึกษาเนี่ยจะเป็นในรูปของการนำมาผสมอาหารแล้วก็ให้ไก่กินนะครับในรูปของอาหารเสริมในอาหารของไก่ซึ่งเข้าใจว่าการศึกษาเนี่ยก็คงศึกษาทั้งปริมาณ ทั้งระยะเวลานะครับว่าจะเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลซึ่งผลเบื้องต้นออกมาเนี่ยฮะปรากฏว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมีแนวโน้มที่จะช่วยให้ไก่มีสุขภาพดีคิดว่า พอรายละเอียดการศึกษาสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยเราก็คงจะได้เผยแพร่ วิธีการในการใช้ต่อไป
ฟ้าทลายโจรถือเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียวค่ะในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการปลูกฟ้าทลายโจรรวมถึงวิธีการเก็บเกี่ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติก และชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
ที่นี่กระบี่เมืองปาล์มน้ำมันและการท่องเที่ยวของประเทศไทย ผมอเนกลิ่มศรีวิไลงานปรับปรุงพันธุ์เป็นหัวใจของงานที่ผมรับผิดชอบ พันธุ์โกลเด้นเทเนล่าเป็นพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสม ผลผลิตดี เก็บเกี่ยวง่าย ทลายดกและทนแล้ง ปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคือการใช้ปุ๋ย ถูกสูตร ถูกอัตรา ถูกช่วงเวลา และถูกวิธี ของเขาดีจริงๆ ผมเชียร์ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียว ดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณ ชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือทองของเกษตรกรไทย
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
พันธุ์ไทยคอฟฟี่ซึ่งกำลังมีนโยบายที่อยากจะใช้ความเป็นไทยในการขับเคลื่อนสินค้าและบริการของคนไทย
ได้รับความร่วมมือกับทางกาแฟพันธุ์ไทยมาร่วมกันช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ก็เลยเป็นที่มาของความร่วมมือกันตรงนี้
PT อยากจะให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขเนี่ยครับเราก็เลยมาเปิดร้านที่นี่ แล้วก็ที่พันธุ์ไทยเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ สินค้าเกษตรนะครับในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงก็อาจจะมาจำหน่ายในร้านกาแฟพันธุ์ไทย เรามีคล้ายๆร้านสะดวกซื้อคือ Max Mart เนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่กระจายสินค้าเนี่ยครับของเกษตรกร เข้าไปใน ตัว เครือข่ายของ PT จริงๆวันนี้นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น นะครับแต่ว่าจริงๆตัวสถานีบริการเราเนี่ยกรณีที่เรามีการโครงการที่ช่วยเหลือจากเกษตรกรเนี่ยอย่างเราร่วมมือกับทางกรมการค้าภายในกรณีที่พอหน้าเกษตรที่หน้าผลผลิตออกเนี่ยถ้าเกิดมีการล้นตลาดเราก็จะมีหน้าที่เข้ามาแอบสอบเรารับ สินค้าจากเกษตรแล้วก็มาให้กับคนที่มาใช้รถใช้ถนนผมเชื่อว่าเป็นก้าวแรกนะครับที่เราจะ เริ่มเข้ามาช่วยเกษตรกรนะผมก็คิดว่าเราคงจะทำยังไงอย่างที่สิ่งที่เราคิดว่าทำยังไงให้เกษตรกร อยู่ดีมีสุขมันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก บริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเกษตรกรในการปลูกฟ้าทลายโจรและนำไปแปรรูปจัดจำหน่ายเอง หรือจะจำหน่ายในรูปแบบของวัตถุดิบให้กับหน่วยงานที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นยาเพื่อรักษาผู้ป่วยต่อก็ได้ค่ะ ส่วนช่วงนี้เราไปดูวิธีการปลูกฟ้าทลายโจรกันค่ะ การปลูกฟ้าทลายโจรให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องยาก อาศัยหลักการปลูกดูแล เช่นเดียวกับการปลูกคะน้าและผักกาด และเลือกใส่ปุ๋ยที่ให้แร่ธาตุอาหารหลัก จะช่วยบำรุงต้นฟ้าทลายโจรให้ผลิใบได้จำนวนมากค่ะ
ในเรื่องของการปลูกฟ้าทะลายโจรนะครับ ในส่วนของ มันจะแตกต่างตามสถานที่นะครับ อย่างบางที่เขาก็สามารถที่จะกำหนดให้กับคนปลูกเนี่ยต้องทำพื้นที่แล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูกระยะห่างมันก็จะห่าง นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 40-60 เซนในระหว่างต้น ข้อดีของการที่ปลูกด้วยต้นพันธุ์หรือต้นกล้าเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการที่ปลูกแล้วแต่ละต้นเนี่ยมีพุ่มใหญ่ทรงพุ่มใหญ่ นะครับแต่ข้อจำกัดของการปลูกแบบที่แยกด้วยต้นกล้าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของตัวพื้นที่ที่มีหญ้าจะขึ้นเร็วมาก นะครับทำให้เรื่องของการที่บำรุงรักษาเมื่อมีหญ้าขึ้นแซมจำนวนมากเนี่ยต้นฟ้าทะลายโจรจะโตไม่ทันและจะเจอปัญหาการแคระแกร็นเยอะ นะครับทำให้ผลผลิตไม่ได้แต่สิ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของแต่ละต้นเนี่ยจะมีทรงพุ่มใหญ่ นะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เกษตรกรที่ได้ปลูกจริงๆเนี่ย จะใช้การปลูกโดยการใช้หว่านเมล็ด นะครับสัดส่วนของเมล็ดที่ใช้ก็อยู่ประมาณสัก1 ถึง 1.5 กิโลต่อไร่ นะครับเราก็หว่านไปนะครับทีนี้อย่างที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของเกษตรกรก็คือเรื่องของแรงงาน นะครับแรงงานในเรื่องของการถอนหญ้า นะครับบางครั้งเนี่ยจำเป็นต้องใช้การจ้างแรงงานให้มาถอนหญ้าซึ่งตัวนี้จะมีเป็นค่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าโดยเฉพาะช่วงแรกๆระยะแรกเนี่ยถ้าถอนไม่ทันนะครับถ้าหญ้าขึ้นเกินกว่าต้นฟ้าทะลายโจรเมื่อไหร่เนี่ยต้นฟ้าทะลายโจรจะแคระจะแกร่นแล้วก็ให้ผลผลิตได้ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการถอนหญ้า นะครับส่วนการบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรไม่ได้บำรุงมากก็คือตามที่เราใช้กันปลูกพืชทั่วไปก็คือมีการใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมน นะครับอันนี้คือระบบของการปลูกแต่ว่าในเรื่องของการตัด นะครับเกษตรกรจะมีการตัดหลายรูปแบบนะครับการตัดตั้งแต่ บางที่นะครับเท่าที่ทราบมาคือบางโรงพยาบาลเนี่ย นะครับมีการสั่งว่าตัดแค่ครึ่งต้น นะครับตัดเอาเฉพาะครึ่งต้น นะครับแล้วขายนั่นคือใบสั่งเลย นะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยสิ่งเกษตรกรที่ทั่วไปจะทำก็คือการตัดจนกระทั่งเรียกว่าส่วนที่เป็นเหนือดินทั้งหมดตามอายุนะครับตั้งแต่3เดือนครึ่ง3เดือนถึง3เดือนครึ่งขึ้นไปเป็นชุดหนึ่งนะครับก็คือฟ้าอ่อนนะครับ3เดือนครึ่งไปขึ้นไปถึง4เดือนก็เป็นฟ้ากลางแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นฟ้าแก่ก็คือประมาณ5เดือนขึ้นไปในส่วนฟ้าแก่เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ นะครับแต่ส่วนในส่วนของยาคุณค่าทางยาเนี่ยส่วนที่เป็นฟ้าแก่หรือส่วนที่อายุประมาณ5เดือนขึ้นไปเนี่ยส่วนเนี้ยจะมีใบค่อนข้างน้อยนะครับคุณค่าของยาจะน้อยที่สุดแต่ว่าสิ่งที่เอาไปใช้ประโยชน์ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเอาไปใช้ ในส่วนของอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ นะครับเอาไปผสมฟ้าทะลายโจรลงไปในเป็นส่วนหนึ่งของสูตรอาหาร นะครับเพื่อให้สัตว์ได้รับ ยาหรือรับสารที่เป็นประโยชน์ในการที่สร้างภูมิคุ้มกันตัวสารที่เป็นประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรเนี่ย นะครับจากนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษากันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดไข้ลดการอักเสบต้านการอักเสบเรื่องของลดการกระจายตัวหรือการเพิ่มขยายของเชื้อไวรัสบางชนิดนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มภูมิต้านทาน
เราไปพูดคุยกับเกษตรกรกันบ้างค่ะ ว่าการปลูกฟ้าทลายโจรแต่ละแบบมีความยากง่ายแตกต่างกันแค่ไหน และเมื่อได้ผลผลิตแล้วแบบไหนขายได้ราคาดีที่สุด
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเกือบ 100% เลยที่ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงฉีดแต่แค่ฮอร์โมน ก็ใส่ปุ๋ยไล่เงินได้เป็นแสน อย่างอื่นทำไม่ได้จริงๆแล้วผมปลูกมาเกือบ20 ปีแล้ว ผมเคยหยุดปลูกไปแล้วก็มาปลูกใหม่ สมัยก่อนเนี่ยผมปลูกเพิ่งได้โลนึง16 บาทฟ้าแก่นะ18 บาทแล้วก็25 บาทก็เคยมาได้ตอนที่ช่วงโควิดได้แพงๆขนาดนี้ไม่เคยได้ก็มันก็ไม่ยากก็เราสมมติเรามีที่เงี้ยเราก็ไถ แล้วก็ทำร่อง แล้วก็ติดสปริงเกอร์วันแล้วก็ปิดฟางแล้วก็รดน้ำสัก3 วันก็จะงอกแล้วพอวันไปใหม่ก็เราไล่พวกนกบางทีมันจะมากินเม็ดแค่นี้เอง พอเลย3 วันไปงอกไปแล้วแค่นี้ก็แค่ถอนหญ้า พอถอนหญ้าก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็ให้น้ำใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดฮอร์โมนแค่นี้เองก็บางคนเขาก็บางคนเนี่ยนะเขาก็จะปลูกข้าวโพดแซมก็มี บางคนก็ปลูกไอ้หว่านผักชีแล้วแต่ คือบางคนที่มาเขายุ่งยากว่าเขาก็ เอาฟ้าโดเลยปีหนึ่งจริงๆอ่ะถ้าทำนั่นจริงเนี่ยได้ประมาณสัก2 รอบเพราะเราต้องมาตากดินไว้บ้างไง เพราะถ้าฟ้า4 เดือนอะไรเงี้ยพอเราจะเก็บเกี่ยวเสร็จพอเรามาทำน่ะ ก็ประมาณปีก็ได้2 ครั้ง3 เดือนเนี่ยเขาจะทำเป็นฟ้าอ่อนพอถ้าเลย3 เดือนไป3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนน่ะเขาจะเป็นฟ้ากลาง จากเลยจาก4 เดือนขึ้นไปถึง5 เดือน6 เดือนน่ะเขาจะเป็นฟ้าแก่ แต่นี้ถ้าเราไปทำแต่ฟ้าอ่อนกับฟ้ากลาง ไม่ทำฟ้าแก่เม็ดพันธุ์ก็ไม่มีก็สูญพันธุ์ก็ไม่มีปลูกคือเราก็ต้องทำฟ้าแก่มั่งเราก็จะได้มีเม็ดพันธุ์ปลูกต่อไปอีกฟ้าอ่อนเนี่ยมันจะแพงสุดฟ้ากลางก็หย่อนมาหน่อยนึงคือฟ้าแก่ก็เลยถูกสุดคือพ่อค้าเขาก็มาซื้อเขาก็ไม่บอกว่าประธานแล้วแต่ออเดอร์ข้างบนเขาจะสั่งมาอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนหน้าที่ทำอย่างเดียวอันนี้นะครับมันที่มันยังไม่เป็นยอดสนอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าเป็นฟ้าอ่อน3 เดือน และอันเนี้ยที่มือผมข้างซ้ายเนี่ยมันจะเป็นฟ้ากลาง3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนจะเป็นฟ้ากลางฟ้ากลางเนี่ยมันจะมีแป้ง พอถ้าเราทำแห้งแล้วเนี่ยเป็นฟ้ากลางนี่จะได้น้ำหนักมากกว่าเป็นฟ้าอ่อนเนี่ยมันแพงกว่าเพราะว่าเราตัดออกมาไร่ต่อไร่เนี่ย ฟ้าอ่อนเนี่ยน้ำหนักจะได้น้อยกว่าสรรพคุณทางยาคือคนผู้ซื้อเขาว่าเป็นฟ้ากลางเนี่ยคือยาสุดยอดเพื่อนนะตัวยามันกำลังสุดยอดเลยที่เป็นฟ้ากลางที่เป็นยอดสนเนี่ย
สำหรับเกษตรกรที่ปลูกฟ้าทะลายโจรเป็นอาชีพใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับที่สามารถที่จะทำให้มีพื้นที่ปลูกเยอะๆเนี่ยสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีเครื่องโม่นะครับเนื่องจากเก็บผลผลิตมาแล้วเนี่ยจำเป็นต้องรีบโม่ไม่งั้นเนื่องจากความชื้นของฟ้าทะลายโจรจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับสำหรับเครื่องโม่เนี่ยมันมีลักษณะของการที่พอเปิดข้างในเลยเป็นลักษณะของการใช้เฟืองที่มีหมุนด้วยใบพัดซึ่งสามารถที่จะใส่ใบจำนวนใบพัดได้ตามความยาว ของฟ้าทะลายโจรที่เราต้องการนะครับหลังจากโม่แล้วเนี่ย นะครับเราจำเป็นต้องรีบตากจากแดดแสงอาทิตย์นี่แหละครับแสงแดดนี่แหละ นะครับระยะเวลาในการตากเนี่ยปกติประมาณใช้ 1-2 วันจนแห้งสนิท นะครับแล้วก็จะมาเก็บใส่ถุงพลาสติกมัดปากให้แน่น นะครับรอการจำหน่ายโดยที่มีพ่อค้าคนกลางหรือแหล่งที่มารับซื้อ นะครับซึ่งสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับเนื่องจากว่าความชื้นโดยมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่ที่ควบคุมกำหนดไว้นะครับความชื้นส่วนใหญ่จะไม่เกิน 11%
ช่วงหน้าเราจะพาไปชมวิธีการแปรรูปฟ้าทลายโจรออกมาเป็นแบบเม็ด และสามารถแปรรูปออกมาใช้เลี้ยงสัตว์ได้อีกด้วย ห้ามพลาดค่ะ
ที่นี่เมืองตรัง จากจุดกำเนิดยางพาราต้นแรกของประเทศไทย เกิดเป็นความรักความผูกพันของคนตรังและต้นยางพารา จุดเริ่มต้นของผมก็อยู่ในสวนยางแห่งนี้ กับบุคคลท่านนี้ จากรุ่นสู่รุ่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเปลี่ยนใจ คือเพื่อนคู่ใจกระสอบนี้ ต้นยางก็เหมือนครอบครัวของเรา ถ้าเขาได้กินอิ่มสบาย เราก็สุขใจ ของเขาดีจริง ๆ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสโคปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก บริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป นอกจากฟ้าทลายโจรจะมีประโยชน์กับคนแล้วนะคะ ยังมีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์อีกด้วยค่ะ เนื่องจากการเลี้ยงสัตว์จะมีการใช้ยาปฏิชีวนะในปริมาณที่สูง อาจทำให้มีสารเคมีเหล่านี้ตกค้างอยู่ในเนื้อสัตว์ และส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคค่ะ จึงมีการนำเอาสมุนไพรไทยมาใช้แทนยาปฏิชีวนะเหล่านี้ค่ะ ฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีศักยภาพในการใช้ทดแทนสารเคมีและสารปฏิชีวนะได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยปัจจุบันมีการพัฒนาและผลิตฟ้าทลายโจรเพื่อเป็นวัตถุดิบผสมในอาหารสำหรับใช้ในการเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ เป็ด และสุกรอย่างกว้างขวาง มีสรรพคุณในการรักษาโรคสัตว์ได้ เช่น แก้โรคบิด ลำไส้อักเสบในลูกสุกร แก้โรคขี้ขาวในเป็ด ไก่แก้โรคปากเปื่อย และโรคขาอ่อนในลูกเป็ดเป็นต้น
ฟ้าทะลายโจรจริงๆที่เรามาใช้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงปศุสัตว์นะครับเรามีเป้าหมายในการที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับตัวสัตว์เนื่องจากว่าสรรพคุณทางยาของฟ้าทะลายโจรที่เขาวิเคราะห์หรือวิจัยกันมานะครับมันจะมีผลเรื่องของสรรพคุณมี4ด้านคือ1ลดไข้ นะครับอันที่2คือต้านการอักเสบ 3 เรื่องของการ ลดการเพิ่มจำนวนของไวรัสบางชนิด นะครับแล้วก็4ก็คือในเรื่องของกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปในปริมาณที่แต่ละสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีความต้องการของสารฟ้าทะลายโจรไม่เท่ากัน นะครับอย่างในไก่เราจะใช้ประมาณ 0.1 ถึง 0.3% ในอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เอามาใส่เพื่อที่เพิ่มเรื่องของภูมิต้านทานทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้น หรือบางตัวมีการเกิดอาการเป็นหวัดนะครับหรือบางครั้งเนื่องจากเราเลี้ยงไก่จำนวนเยอะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่ร่างกายเจ็บป่วยอ่อนแอบ้าง นะครับแต่เพราะนั้นในสภาพของการที่เป็นโรคในเกี่ยวกับทางเดินส่วนต้นทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นในส่วนของฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขามีฤทธิ์หรือมีผลช่วยในการที่จะทำให้ ลดอาการหรือความรุนแรงของตัวนั้นลงไปได้เพราะฉะนั้นพอเราใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวไก่เขามีความสมบูรณ์แข็งแรง นะครับเมื่อเขาแข็งแรงเขาก็จะให้ผลผลิตที่ดี นะครับด้วยร่างกายแข็งแรงนะครับมีภูมิต้านทานที่ดีผลผลิตที่ได้มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ส่งผลต่อไปให้ถึงผู้บริโภคที่ได้รับ นะครับผลผลิต ต่างๆที่จากที่เราเลี้ยงนะครับโดยใช้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเสริมลงไปในอาหารนะครับข้อสำคัญก็คือลดการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับการใช้ยาปฏิชีวนะแบบที่ไม่มีหลักการหรือการใช้ยาปฏิชีวนะที่ไม่ถูกต้องเนี่ยส่งผลกระทบทำให้เชื้อนะครับเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเกิดการดื้อยา นะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนเรา นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการใช้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้ร่างกายสัตว์เขาแข็งแรงขึ้นแล้วให้ผลผลิตที่ดีขึ้นผลผลิตที่ได้ก็จะมีคุณภาพดีขึ้นซึ่งผลผลิตที่ดีก็จะส่งผลทำให้ประชากรหรือคนเราได้รับผลผลิตนะครับเอาไปใช้ในการบริโภคที่มีคุณภาพดีขึ้นก็จะส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นตามไปด้วยต้นทุนฟ้าทะลายโจรเนี่ยโดยเราใช้ประมาณแค่โดยสัดส่วนของอย่างไก่ไข่เราใช้ 0.1 ถึง 0.3% นะครับถ้าราคาที่ซื้อมาในปัจจุบันตอนนี้ราคาผงอยู่ที่ประมาณ300 บาทต่อกิโล นะครับแต่ถ้าซื้อเยอะๆอาจจะเหลือประมาณสัก 250-280 ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเทียบการใช้ในต้นทุนเพิ่มไม่เยอะถ้าเทียบกันกิโลหนึ่ง300 บาทใช้1,000 กรัม นะครับก็ถึงประมาณแค่30 สตางค์ ต่อการผสมในการที่จะทำให้ต้นทุนอาหารเพิ่มขึ้น นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะให้ผลผลิตตอนนี้ต้นทุนไข่นะครับหรือที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก อาจจะแล้วแต่ในส่วนของต้นทุนในแต่ละฟาร์มแต่ถ้าราคาขายเนี่ยตอนนี้ยังไม่ต่ำกว่า3 บาทถึง4 บาทต่อฟองนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สามารถที่ให้ผลผลิตดีขึ้น นะครับแค่ฟองเดียวนี่แหละนะครับกำไรเพิ่มขึ้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพต่างๆเมื่อเทียบย้อนกลับไปต้นทุนเนี่ยแค่เราเพิ่มแค่ประมาณสัก30 สตางค์ นะครับไม่ถึงบาท นะครับเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยค่าใช้จ่ายคุ้มค่ากับการที่เราจะเสริมเข้าไปแลกกับความมีสุขภาพดีของสัตว์ของมอเกษตรเรามีหลายหน่วยงานนะครับในเรื่องเฉพาะในเรื่องของไก่เองเนี่ยมีทั้งในส่วนของภาควิชาสัตวบาล นะครับ ซึ่งในส่วนของภาควิชาสัตวบาลเนี่ยก็จะมีไข่หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ใบเตยนะครับไข่เสริมโอเมก้า 3 ประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายของพวกนี้เรามีวัตถุประสงค์ในการผลิตแตกต่างกัน นะครับแต่ส่วนฟ้าทะลายโจรในส่วนของวิจัยและพัฒนาของคณะเกษตรเราเนี่ยนะครับเราเน้นเพื่อเป็นสร้างเป็นรูปแบบเป็นเหมือนกับแนวทางให้กับ คนทั่วไป นะครับในการที่จะมาใช้ในเรื่องของสร้างเป็นว่าอาชีพเสริม หรือเหมือนกับเป็นการสร้าง คุณค่าให้กับเวลานะครับมีว่างๆสามารถที่เลี้ยงไก่ นะครับมีไข่ทานได้ นะครับเพื่อลดรายจ่ายต่างๆอันนี้คือแนวทางที่เรามาใช้ในการที่จะเป็นรูปแบบ ให้เกษตรกรหรือให้กับ ผู้คนทั่วไป นะครับสร้างเป็นฟาร์มขนาดเล็ก นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีไข่ไก่อารมณ์ดีวางจำหน่ายอยู่ที่สหกรณ์ร้านค้าของมอเกษตรเรา นะครับผม
การปลูกฟ้าทลายโจรถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะคะ ให้กับเกษตรกรไทยในการที่จะมีรายได้ที่ยั่งยืนอีกหนึ่งช่องทางค่ะ หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และเพจ TV5 HD ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 แห่งนี้ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ